ความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องของการเมืองโดยตรงนะครับแต่เป็นเรื่องซึ่งน่าจะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเดินเพ่นพ่านในทำเนียบด้วยความหงุดหงิดขุ่นเคืองใจนะครับนั่นคือเรื่องของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งวันนี้เป็นวัน ครบรอบวันเกิดของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งทำให้วันนี้นะครับมีกลุ่มแฟนเพจของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับกลุ่มยิ่งลักษณ์ชินวัตร Forever นั้นได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งการจัดกิจกรรมฉลองวันเกิดให้คุณยิ่งลักษณ์โดยมีการติดนะครับข้อความฉลองวันเกิดให้กับคุณยิ่งลักษณ์นั้นตามท้ายรถตุ๊กๆนะครับหลายคันจอดอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับแบบเดียวกับการจัดกิจกรรมฉลองวันเกิดให้กับไอดอลต่างๆแฟนเพลงวงเกาหลีวงญี่ปุ่นนั้นคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็มีข้อความถึงคุณยิ่งลักษณ์ว่าอยู่ไกลแต่ใจคิดถึงนะครับพร้อมกับข้อความว่าวันเกิดปีนี้นะครับ แม้เราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนระยะทางก็ไม่อาจกั้นนะครับความรักและความคิดถึงได้ขอส่งความคิดถึงและความปรารถนาดีมาอย่างท่านในวันเกิดนะครับอยากบอกว่าพวกเราเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างท่านเสมอนะคะยังรอวันนั้นยังมีความหวังค่ะแล้วก็มีข้อความทิ้งท้ายนะครับว่าขอเซอร์ไพรส์วันเกิดท่านนายกยิ่งลักษณ์กับรถตุ๊กๆณสถานีรถไฟหัวลำโพงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับแล้วก็วิ่งไปทั่วกรุงเทพนะครับไม่รู้ว่าเป็นถ้าไม่รู้ก็อาจจะนึกว่าเป็นดารานะครับเป็น บี เอ็น เค นะครับแต่ว่านี่คืออดีตนายกนะครับ วิ่งไปบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงพร้อมติดป้ายอวยพรวันเกิดสุดพิเศษนะครับนำภาพบรรยากาศมาฝากนายกยิ่งลักษณ์ผ่านเพจนี้ถึงอยู่ไกลกันก็คิดถึงเสมอนะครับแล้วก็มีข้อความทิ้งท้ายว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะนายกในดวงใจนะครับโดยที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนคลับด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็เป็นสัญญาณนะครับของเรื่องซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องการเมืองโดยตรงนะครับแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกของประชาชนต่ออดีตนายกซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการถูกคุกคามโดยระบอบประยุทธ์หรือพลเอกประยุทธ์หลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกนะครับว่าขอให้พรที่ดิฉันได้รับวันนี้ส่งกลับไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยขอให้คนไทยทุกท่านพ้นทุกข์ผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งทางเศรษฐกิจและโรคภัยไข้เจ็บให้โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีการขอบคุณพี่ชายนะครับดิฉันขอขอบคุณพี่ชายที่แสนดีพี่โทนี่ที่กรุณาจัดวันเกิดให้น้องสาวในปีนี้นะครับแล้วก็พูดต่อว่าปีนี้โชคดีมีลูกชายสุดที่รักที่อยู่เคียงข้างหลังจากไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายปีในวันเกิดนะครับขอบคุณครอบครัวหลานเอมหลานอิงที่พาหลานน้อยๆมาเติมความสุขความอบอุ่นให้อาในปีนี้ด้วยนะคะก็เป็นการสะท้อนความผูกพันในครอบครัวนะครับเรื่องของน้องไปกับคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นเรื่องที่หลายคนสะเทือนใจเพราะจำกันได้ว่าปีห้าเจ็ดวันที่มีความพยายามจะรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์นั้นคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือกลุ่มกปปสก็ได้มีการกล่าวถึงน้องไปนะครับซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ด้วยข้อความซึ่งคนอายุหกสิบไม่ควรพูดถึงเด็กเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องไปก็เติบโตแล้วนะครับได้อยู่กับแม่หลังจากที่ในรอบหลายปีที่ผ่านมานั้นครอบครัวแม่ลูกไม่ได้เจอกันจากสถานการณ์การเมืองนะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับเพจแล้วก็แฟนเพจยิ่งลักษณ์ Forever ค่ะ ปีนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะ ตื่นเช้ามาเห็นน้องๆทำให้ขอบคุณนะคะ ซึ้งใจจริงๆค่ะ ปีนี้นะคะ แล้วมีความสุขมากสำหรับความสุขที่ได้รับ แล้วก็พรที่ได้รับทุกพรในวันนี้ก็ขอให้คืนกลับมายังแฟนเพจยิ่งลักษณ์ Forever แล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ